เอ้ย ไปไหน
สวัสดีครับ ผมรักอภิรักษ์นางชูแก้วฮะ ตอนนี้ผมกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก นะฮะ โรงเรียนพจน์พิทยาพยัตนะฮะ สายคณิตอังกฤษครับ งานอดิเรกของผมนะฮะ คือการฟังเพลงร้องเพลง การถ่ายคลิปวิดีโอพวกนี้นะฮะ ใครอยากดูผลงานวิดีโอผมที่ถ่ายนะฮะ ก็ผมมีช่อง YouTube นะฮะทำเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ชีวิตวัยปลายมัธยมนะฮะ มีชื่อช่องว่า WHYWHAT นะฮะ สวัสดีครับพวกเรา WHYWHAT ฮะ สวัสดีครับพวกเรา WHYWHAT ฮะ ส่วนใครที่อยากไปดูก็ search ได้เลยนะฮะ ส่วนการร้องเพลงของผมนะฮะ ก็มีช่องที่ทำกับพี่ชายนะฮะ ชื่อว่าช่อง ดับเบิลยู เอ ที นะครับ ก็ผมใช้ เอ เค เอ ว่า อาร์ เอ็ม บี นะฮะ ใครอยากติดตามผลงานก็มีใน YouTube ครับ
อยากจะลองทักดูทักดูอีกสักที
ความสนใจในตอนนี้นะครับ ก็ผมก็สนใจเกี่ยวกับพวกเบื้องหลังนะครับ ตอนนี้เกี่ยวกับพวกเบื้องหลังภาพยนตร์โฆษณาหรืออะไรต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นการทำงานหลังกอง หรือว่าจะเป็นการทำดนตรีประกอบนะฮะก็สนใจนะฮะ ทักษะในการใช้โปรแกรม ผมสามารถใช้ Adobe Premiere Pro ได้ฮะ ค่อนข้างที่จะใช้เป็นนะฮะ รู้หลักการตัดต่อการใส่เอฟเฟกต์อะไรพวกนี้ฮะ Photoshop ผมก็ใช้เป็นนะฮะ ได้นิดหน่อย ได้การตัดรูปแกล้งเพื่อนนะฮะ เหตุผลที่เลือกคณะนี้นะครับ ก็โดยส่วนตัวแล้วผมก็เป็นคนชอบเกษตรกรรมกับนิเทศโดยการส่วนตัวอยู่แล้วนะฮะ ส่วนที่ผมสนใจตอนนี้เป็นเรื่องนิเทศศาสตร์นะฮะ การทำงานหน้ากล้องหรือหลังกล้องนะฮะ โดยส่วนตัวแล้วผมชอบมากเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวิดีโอ ถ่ายรูป การตัดต่อคลิป โดยรวมแล้วนะฮะ จากการที่ผมไปศึกษาหลักสูตรมานิดหน่อยนะฮะ ก็ผมรู้สึกว่าคณะนี้เป็นคณะที่เหมาะกับผมมากเลยนะฮะ เป็นคณะที่ผมมั่นใจว่าจะสามารถดึงศักยภาพผมมาได้นะฮะ ก็สำหรับอาจารย์ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ ผมหวังว่าอาจารย์จะมอบโอกาสให้การศึกษาผมพัฒนาตัวเอง หวังว่าจะได้เป็นครูลูกศิษย์กันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ